เรามองไปที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็มีมีมีตัวอย่างเยอะมากที่สามารถที่จะลดหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ ทำมันไม่แก้ปัญหามันตั้งแต่เร็วๆในยุคของเรานี้เนี่ยมันจะยิ่งแย่ความช่องว่างระหว่างคนมั่งมีกับคนละยากไร้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือสรุปง่ายๆของของการบรรยายวันนี้ผู้ช่วยสสเชิญนั่งที่ครับ มีไมค์ให้ผู้ช่วยสสด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้จักกันแล้วผมรู้ว่าพวกท่านเข้าใจถึงความเหลื่อมล้ำแล้วเนี่ย สไลด์แรกเลยนิยามของความเหลื่อมล้ำอะไรคือความเหลื่อมล้ำครับ ถ้าท่านใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว Google คำว่า inequality เข้าไปมีรูปขึ้นมาทั้งหมดสามรูปนะครับขึ้นมาเลยครับ นี่นะฮะถ้าทุกวันนี้ท่านหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วท่าน Google คำว่า inequality ที่แปลว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยรูปขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสามรูปใครคิดว่ารูปแรก คือนิยามของความเหลื่อมล้ำสำหรับท่านครับมีกลุ่มคนเยอะๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนคนเดียวที่โอ้กระจุกตัวของของเงินอยู่ที่อันเดียวแล้วก็ที่คนที่เหลือแค่คนเดียว รูปที่สองครับ ใครคิดว่ารูปที่สองคือนิยามของความของคำว่าเหลื่อมล้ำที่ดีครับ ลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆนะครับมันมันต่างกันอยู่พอสมควรแต่ละรูป ใครคิดว่ารูปที่สองเป็นนิยามของความเหลื่อมล้ำสำหรับท่านครับเพราะว่าคำว่าเขาว่าความเหลื่อมล้ำของผม กับของคุณพี่กับของน้องคนนี้มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกรูปที่สองครับใครคิดว่าอันเนี้ยคือนิยามคำว่าเหลื่อมล้ำสำหรับฉัน ยกมือครับรูปที่สองครับ โอเคครับ รูปที่สามครับ รูปที่สามนี่ต้องอธิบายนิดนึงเป็นชนชั้นบนเนี่ยเวลาจะขึ้นไปข้างบนระหว่างการที่จะเติบโตใน ในในการบริหารบริษัทเอกชนเป็นผู้บริหารกับการที่ต้องเลือกกับความเป็นแม่เนี่ย มันยากแล้วทำไมมันถึงได้มีความเหลื่อมล้ำถึงการ ก้าวหน้าในในหน้าที่การงานแล้วของคุณแม่ผมก็เข้าใจครับ แต่คราวนี้เมื่อผมตั้งสติได้เมื่อผมลุกขึ้นสู้ได้เมื่อผมคว้านลึกลงไปในหัวใจผมได้ผมสามารถที่จะกลับมา แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้แต่ไอ้เรื่องราวของผมอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวของคนทั้งประเทศมันมีอีกหลายๆคนที่ อยู่ในกลุ่ม คนจำนวนมากที่อยู่ตรงนี้ที่ไม่มีความพร้อมไม่มีครอบครัวไม่มี safety net พอที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้พอเขาล้มแล้วเขาล้มแล้วล้มแล้วคือข้อเท็จจริงก็คือว่าทุกคนในห้องนี้ทุกคนมีนรกส่วนตัวทั้งนั้น ยอมรับ ทุกคนในในห้องนี้ไม่ว่าคุณจะจนหรือคุณจะรวยแค่ไหนคุณมี private hell คุณมีนรกส่วนตัวซึ่ง เราอยู่ในสังคมถ้ามันเป็นอยู่ในสังคมที่มีทั้งระบบเศรษฐกิจและระบบสังคมที่ทำงานกับพวกเราทุกคนและไม่ใช่ทำงานแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำงานหนัก มีสติจริงๆถ้าเราสู้กับมันจริงๆเราสามารถกลับมายืนใหม่ได้ในที่เดิม แต่ในขณะเดียวกันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พอเขาข้ามพระข้าม ผ่านไปได้แล้วเนี่ยเขาขุดตรงนี้ไว้ให้ เขาปิดประตูไม่ว่าจะเป็นอำนาจที่พิเศษหรือไม่พิเศษให้พวกเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรปุ๊บเขาสามารถที่จะขึ้นลิฟต์ได้ ในขณะที่ชนชั้นกลางมนุษย์เงินเดือน ก็ต้องตื่นเช้าทำงานไปเจออะไรเดิมๆแล้วก็ค่อยๆปีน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 ขึ้นไปตกมาบ้างขึ้นมาบ้างแต่มันยากกว่าอันนี้แน่นอนและอีกจำนวนมากอย่างที่เวลาหาเสียงที่ได้เห็นกับตาคือคนกลุ่มพวกนี้ ที่ดินก็ไม่มี เข้าระบบทุนนิยมก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ต้องกู้หนี้ยืมสินวิธีเดิมๆไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามี เพราะ ระบบของประเทศนั้น หรือระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยมันทำงานให้แค่คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วไม่ได้ทำงานให้กับคนกลุ่มจำนวนมาก นี่คือคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ มันเป็นระบบเหมือนกับเป็นวงจรอุบาทที่บอกว่า เพราะว่าเวลาที่ผมเรียนหนังสือเรื่องความเหลื่อมล้ำเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมไม่พอใจกับนิยามของคำว่าเหลื่อมล้ำอย่างมาก เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะแบบอ๋อเหลื่อมล้ำก็คือไม่เท่าเทียมกันมันแค่รูปแรกทั้งหมด มันยังไม่ได้พูดลงไปถึง รูปที่สองและรูปที่สามที่เกี่ยวข้องก็เลยยังไม่สามารถที่จะหามีใครอยากจะอภิปรายไหมครับว่านิยามของความเหลื่อมล้ำของคุณเป็นอย่างอื่นไหม นี่คือนี่คือ